โอเค วันนี้
ต้องอาก่อนนะ
ต้องอ้าดิถ้าไม่อ้ามันก็หุบอยู่มันร้องไม่ออกก็ต้องอ้าโอเควันนี้จะมาร้องเพลงให้น้องสาวคนสวยนะครับคุณพยาบาลคนสวยคุณสุพรรณิดา ของเนียมนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลปากพยูนนะครับชื่อเพลงของสิงโตก็บอกชื่อร้องเพลงก็ได้พี่มนูร้องเพลงอะไรก็ได้ก็บอก เราก็
อยากฟังสิงโต
อยากจะร้องให้รีบร้องให้แต่ว่าบางทีมันมีคิวร้องอยู่คนขอบางทีพอไม่ได้ร้องบางทีก็บางทีว่าจะร้องจะลงอาทิตย์ละหน ฮะดีกว่าไปทำอย่างอื่นนะครับมอบความสวยคนอื่นนะครับดีกว่าเราไปทำความรำคาญคนอื่นโอเคอย่าเพิ่งรำคาญนะครับก็ฟังกันไปเรื่อยๆที่ฟังได้ก็ได้ถ้าฟังไม่ได้ก็ปิดนะครับคอมพิวเตอร์ก็ปิดซะ <laughs> ไม่ต้องเปิดมันจะได้ไม่เห็นหน้าผมโอเคลองฟังดูครับชื่อเพลงอายครับมอบพิเศษสำหรับคุณดานะครับโอเคว่างนี่มืออ๋อลืมไปมือกลองน้องเอกแนะนำตัวอะไรครับชื่อเอกนะ
ชื่อเอกครับ
มาจาก
มิสเตอร์เอก
มาจากเกาหลีเหรอ
มิสเตอร์เอก
นั่งเครื่องไอ้รุ่นหัวเทียนบอดมาป่ะ <laughs> กว่าจะมาถึงได้เรียกโดนโอเค โอเคตัวคนนี้เบนซินร้อนไวมาถึงก็ปุ๊บเลยโอเค ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราทำกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพลังพราวประกายสวยงาม ที่บนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง ก็จะมี ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนะ อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ ว่าเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดไปแค่ลองว่าอายยายา อายยายาก็พอ โอ้โห แต่ฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครที่ไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อายยายา อายยายาเหมือนเธอโอ้โห แค่เพียงแค่นี้เป็นนั้นเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจให้เธอได้ฟังอีกสักครั้งเพราะฉันเขินและกลัวที่จะพูดไป ผ่านคืนนี้ผ่านไปเก็บความรักไว้อย่างนั้นก็คงไม่รู้ว่าใจตรงกันโอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนะ อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ ว่าเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดไปแค่ลองว่าอายยายา อายยายาก็พอ แค่เพียงแค่นี้เป็นนั้นเข้าใจ โอเคครับ อายครับ